เอาเลยครับผม ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ เดี๋ยวเปิดคลิปก่อนเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Garena Blockman GO นะทุกคนนะอยู่กับผม easyboy เช่นเคยวันนี้เราอยู่ในมินิเกม Frontline นะทุกคนนะเป็นแมตช์ที่โคตรมันมากเลยระเบิด อ้าว
Nope.
อ้าวเวลาให้ระเบิดทำไมไม่ระเบิดโอเคครับผมด่านนี้จะเป็นด่านที่ใครที่ชอบเกมแนวสง และเครื่องบินมันอยู่ไหนวะใครที่ชอบแนวสงครามโลกนะครับผมก็จะชอบด่านนี้เป็นพิเศษเลยนะกราฟิกแล้วก็โอ้ดูมินิเกมนี้คือแบบมีรถถังโอ้มีสนามยิงเป้าด้วยนะทุกคนนะปิ้วโอ้โหเรียบร้อยครับบวก damage ไป331แล้วใครมันยิงมาวะ
มึงจะเอาใช่ไหมแล้วมึงจะเอาใช่ไหม
เฮ้ยนายสวัสดีนายรู้สึกยังไงกับการที่มาเล่น เพื่อนมันยังไม่ได้เข้าสมรภูมิเพื่อนนายอย่าเพิ่ง กูว่ามันพูดอะไรไม่ฟังแล้วหรอกูว่าไอ้หมอเนี่ยมันไปแล้วอ่ะ เพื่อนไหวหรือเปล่านี่เพื่อนเขาร่วมเกมนี่เขาร่วมเกมไปเขาร่วมสมรภูมิไปเลยเอาเลยครับตอนนี้เราเข้ามาในสมรภูมิแล้วนะครับห้องไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าดูเหมือนว่าทางฝั่งเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วทุกคนนะโอเคหลังจากที่ผมได้ศึกษาเกมนี้มานะครับถ้าใครที่เล่นบนโทรศัพท์นะครับผมสามารถไม่ต้องกดยิงก็ได้นะครับแค่เล็งเป้ามันก็จะยิงให้เลยนะครับผมมาเราหาศัตรูสักคนหนึ่งนะครับศัตรูจะมีขีดสีแดงขึ้นบนหัวแบบนี้นะครับผมโอเคเรายึดจุดนี้ได้แล้วเพียงเราเล็งไปที่ศัตรูนะครับมันก็จะยิงให้ทันทีเลยนี่โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยเราแค่เล็งให้แม่นครับผม เล็งให้แม่นฮะ โอ้โหดูโอ้โหดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งก่อนขว้างระเบิดไปแล้ว นี่แน่นี่แน่โอ้โหดูดิมันถือระเบิดมามันรู้ว่าระเบิดมันแรงนะทุกคนนะถ้าโดนแบบจังๆครั้งเดียวคือตุยไปเลยนะทุกคนนะโอเคจัดการได้ผมว่าถ้าผมเล่นปืนกลน่ะผมไม่ถนัดนะครับผมถนัดแบบ sniper มากกว่านะครับส่องแล้วก็ยิงไปทีละนัดนะทุกคนนะนี่นะ sniper ก็รีมาแบบนี้แล้วก็ปั๊มโอ้โหได้ตายเสียขี้โอ้โหโยน ระเบิดคือเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเกมนี้โอ้ยมีหมอมาชุบครับผมโอเคเรามาเริ่มมันใหม่ เมื่อกี้เราพลาดไปนิดนึงครับมันโยนระเบิดมาไกลมากมาแล้วเล็งดีๆแล้วก็ยิงโอ้โห เกิน โดนหนึ่ง โดนสองเรียบร้อยตุย ได้อีกนัดหนึ่ง โอ้ชุบเรื่อยๆเลยแล้วก็มีหมอด้วย มีหมอทุกคนเราต้องจัดการหมอมันก่อน โอ้ยโถเอ้ยมีตัวรอบหลัง เฮ้ย มันเห็นแล้วก่อนอ้อเรียบร้อยเฮ้ยมีหมอมาชุบพอดี ทำหน้าที่หมอได้ดีมากหมอ จ้างมากี่บาทนี่5 บาททำงาน500เหรอ
Nope.
ยิงเราใช่ไหม นายต้องเจอ นี่ไง <laughs> ภารกิจของเรานะครับผมคือการยึดจุดศัตรูไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะยึดเสร็จหมดนะครับผมจะมีฝ่ายรุกกับฝ่ายรับนะทุกคนนะ นี่ได้หนึ่งตัวค่อยๆเล็งครับค่อยๆเล็งดีกว่า เอาหมอมาดีกว่าโอ้โห นี่ช่องผ่านระหว่างราวเหล็กตอนนี้มันติดราวเหล็กอะทุกคนเราต้องเล็งดีๆหาช่องว่างระหว่างราวให้ได้มันทำเพื่อเราเลย ตั้มเรียบร้อยแต่ว่าเราเป็น sniper เราอยู่ที่สูงดีกว่าเอาเฮ้ยชุบใครเหรอหมอ ชุบใครหมอชุบคนนี้คนนี้ก็ไม่รอดบอกเลยมีจากฝั่งตรงข้ามมาด้วยอะ มาดิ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  โผล่มาโผล่มา เรียบร้อยอ่ะโว้ยโว้ยเกิดมาในสนามรบอะไรยังไม่ได้อธิบายเลยทุกคนสามารถดูสกอร์ข้างบนได้นะครับผมตอนนี้ว่าฝั่งตรงข้ามเหลือกี่คนนะครับผมถึงจะแพ้นะก็ฝั่งผมนะครับเป็นฝั่งสีฟ้าก็จะเหลือ98คนนะครับฝั่งสีแดงก็จะเหลือ77คนนะทุกคนนะเราก็ต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆครับผม นี่หมอคนหนึ่ง นี่โดน ปั๊มเรียบร้อยครับโอเคเก็บหมอให้ได้ หมอเป็นอะไรที่อันตรายมากครับผมนี่เรียบร้อย ปั๊มเรียบร้อยครับตุยไปก่อน เฮ้ยใครติดไฟไปวะเมื่อกี้เยี่ยมเพื่อนสุดยอด ไอหมอนี่ปาระเบิดไอหมอนี่ปาระเบิดเรียบร้อยปาระเบิดไม่ทันหรอกเพื่อน เฮ้ยหมอ แกน่ะเอ้าแกน่ะพาเพื่อนมา เรียบร้อยเหลี่ยมซิกแบบนี้ เรียกผมว่า RUOK 2ได้เลย เรียบร้อย เอาเรียบร้อยครับผมเราชนะฮะทุกคนวู้ เรียบร้อยครับชนะทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่มันมากเกมเมื่อกี้ไปเราไปเล่นกันอีกตาดีกว่าเอาแล้วนะทุกคนนะหลังจากที่ผมเล่น sniper ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเล่นทุกสายเลยดีกว่านะครับผมก็จะมีสาย support สายหมอแล้วก็สายต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่าไหมอุ้ยลอง cannonball ครับผม ผมเรียกว่า cannonball นะเดี๋ยวเราสามารถยิงแบบนี้ได้ครับผม ปิ้วแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนจะเอานะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องข้างหน้าดีกว่าครับผมเลงอะไรเหรอพลทหารเลงอะไรเหรอพลทหารโดนครับผม โอ้ยเจ็บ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  อะไรอะอะไรอะไรอู้เรียบร้อยกระโดดหนีวู้ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยโอ้มีหมอครับผมนี่เรามาอยู่ในวงของหมอเราก็จะฟื้นฟูเลือดนะ ขอเน้นๆที่หัวหน่อยเพื่อนศรัทธาที่มาพร้อมลูกตะกั่วไปเพื่อนโอ๊ยไม่ได้ว่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเพื่อน <laughs> ฮ่า ไปทำอะไรอ่ะโอเคเก็บได้เก็บได้ว้าวว้าวซินโมยำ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 ยู อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงมาดิ reload เร็ว ตุ้ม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 ไม่ได้ ไม่ทันนะไม่ทันเมื่อกี้ ยิงระยะไกลก็ไม่ได้ด้วยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสายอื่นให้ทุกคนได้ดูกันนะอันนี้เป็นสายจู่โจมนะครับผู้นำจู่โจมนะเดี๋ยวเราจะลองไปจู่โจมกันนะครับเอ้ยมีคนนึงมีไส้ศึกคนนึงครับโอ้โหเข้ามาได้ไงเนี่ย ก็จู่โจมก็จะยิงเป็นปืนรัวเลยนะครับทุกคนนี่แค่เล็งนะครับ แค่เล็งเราก็สามารถยิงได้ละ เฮ้ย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 เราจะแพ้มันเหรอ โอเคเรียบร้อยครับผมเนี่ยเดินมาแบบนี้ใช่ไหม กดไปตั้มเรียบร้อยแล้วก็กดไป ตั้มเรียบร้อยตั้มตั้มดิตั้มโอ้ยไม่ทันทุกคนเก็บได้2คิว มาดิมาดิมาดิ อยากได้นี้ใช่ไหมเพื่อนเอาไหม เอานี้ไหม กูโยนไปให้อ่ะ นั่นแหละดีเอาไปเอาไปกินมึงอ่ะ นี่ไงของขวัญจากพระเจ้า นี่นี่มาดิมาดิ เออโอ้โหโดนลูกซองระยะ 3,483 เมตรโอเคเราไปเล่นสาย support นะครับผมอย่างเช่น สายนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นสายหมอนะหมอก็จะช่วยได้นะทุกคนนะนี่โอ้โหมาปุ๊บก็โดนเลยครับผมวิธีการเป็นหมอนะก็ง่ายๆเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับก็จะชุบให้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็นี่ครับนี่ครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนไปแล้วอ่ะเพื่อนน็อกแล้วเพื่อนไปแล้วอ่ะ นี่ครับนี่ครับยิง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  ช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนโอเคผมกลับไปเล่น sniper สุดที่รักผมดีกว่านะครับผมว่าผมจะถนัด sniper มากกว่านะเอาให้มันรู้ว่าอย่ามาแย้มกับ คนฝรั่งเฮ้ยชิบหายเอ้ยมันเยอะมากเยอะเกิน นี่ไง โอ้ย โอ้ยเยอะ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 ทุกคนเยอะเยอะโอเค ต้องหลบก่อนต้องหลบต้องหลบต้องหลบแล้วก็ยิงโอ้โหไม่มีใครอยู่ผมได้ผมน่ะสไนโนหนึ่งแห่งประเทศไทย ถ้าผมไม่โดนเจอก่อน ทำการตุ๋ยมันไปเรื่อยๆครับ โดนหนึ่ง ตัดเลือดให้เพื่อนไปเรื่อยๆ เฮ้ยไอหมอนี่ เรียบร้อยโอ้ยโดน โดนทุกนัดครับแต่ว่าเจ็บทุกนัดไม่ตุยอีกดี โอ้เกินปุยมุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหเยอะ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  โอ้โหเรียบร้อยครับผมมันเอาลูกซองเข้ามายัดเลยอ่ะเดี๋ยวละ โอเคเรียบร้อยจัดการได้หนึ่ง งงแต่มันไม่ตุยนี่แหละ นี่ไง สู้สุดชีวิตสู้สุดชีวิต เรียบร้อยอย่าให้มันมาอยู่แนวหน้าเยอะตรงนี้ได้ตรงนี้ได้นี่ไงเก็บไปทีละคนครับ โอเค แล้วก็อย่าให้มันเห็นเราด้วย โอเค เฮ้ย ว่าไงนาย นี่ครับผม การเราจะเป็นสุดยอด sniper นี่ไง ก็มาดิมาเรื่อยๆก็โดนเรื่อยๆไง เออ เฮ้ยมันเอาระเบิดมา โอ้ผมยังไม่ตุยเลยแต่เก็บไปหลายคิวมาก พูดยังไม่ทันขาดคำดูดิดูดิดูดิดูผมยิงมันดิผมยิงประมาณ 8-9 นัดอ่ะมันยิงผม2 นัดอ่ะลองดู เรียบร้อยมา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  จัดไปเพื่อน เรียบร้อย เอามาให้ได้เอามาให้ได้เพื่อนเอามาให้ได้ อะไรล่ะอะไรล่ะมันทางอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหมอถึกเกินหมอ โอ้โห โอ้โห มันโคตรถึกเลยมันไปเอาชุดเกราะมาจากไหน ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมใส่มันหมดแม็กประมาณสัก10 นัดแต่มันไม่เป็นไรเลยโฮลิตูชแมนไม่ได้อ้างเกมนะไม่ได้อ้างอะไรด้วย damage กูเท่าแมลงวันแมลงวีโอเคครับผมมันน่าจะกลับไปแล้วนะครับเพราะว่าเราปล่อยรถถังเราไปนะทุกคนนะ มันเอารถถังมาแล้วทุกคน เฮ้ยเราสามารถยิงรถถังได้ ยิงสิครับรออะไร นี่ไง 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 อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา ค่อยๆยิงไปค่อยๆยิงไปมันมาแล้วนั่น ระเบิดไปใส่มันดี โยน นั่นแหละดิวู้ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผมแพ้ <laughs> เอาเลยครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมาสัมผัสความมันในเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับผมโอ้โหเป็นเกมที่มันมากนะครับสำหรับเกม Garena Blockman Go นะทุกคนนะมินิเกม Frontline สงครามโคตรมันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันโดนกู <laughs> มึงคิดจะฆ่ากูเหรอไม่ได้หรอก